เจ้า วันนี้เฮาจะมาเยียะแก๋งโฮะเนาะเจ้า แก๋งโฮะแบบเมืองๆ เลยเจ้า บ้านๆ เลยเนาะเจ้า ทำง่ายๆ เลยเนาะเจ้า ของเฮาเนาะเจ้า มีส่วนผสมบ่นักเต้าใดเนาะเจ้า เป๋นของกิ๋นเมืองเนาะเจ้า ของภาคเหนือของเฮาเนาะเจ้า หน้าต๋าประมาณนี้เจ้า เดี๋ยวเฮาไปดูวิธีทำแล้วก็ส่วนผสมกั๋นเลยเจ้า ส่วนผสมเจ้าก็จะมีห่อนึ่งเจ้า 1 ถึง 2 ห่อเนาะเจ้า ผักต่างๆ เจ้า ผงกะหรี่ ตะไคร้เจ้า วุ้นเส้น พริกแก๋งตี้เฮาต๋ำแล้วเนาะเจ้า แล้วก็หน่อไม้ดองแหมน้อยเจ้า ผักต่างๆ นี่ก็จะมีผักต๋ามหมู่บ้านเฮาเจ้า ใบกุศล หมากแข้ง บ่าถั่ว เอี้ยเจ้า ดอกงิ้วก็ได้นะเจ้า ตี้เฮามีนะเจ้า เฮาเตรียมของพร้อมมาแล้วนะเจ้า ตั้งกระทะรอเรียบร้อยแล้วเจ้า น้ำมันฮ้อนก็ใส่พริกแก๋งลงไปเลยเจ้า พริกแก๋งของเฮาก็จะมีหอมแดง หอมขาว จะไคร้ กะปิ เกลือ ต๋ำหื้อพอหยาบก็ได้นะเจ้า บ่ต้องละเอียดล้ำนะเจ้า จากนี้เฮาก็คั่วไฟอ่อนๆ เนาะเจ้า ก็ก่อยคั่วไปนะเจ้า ใส่น้ำมันบ่ต้องนักเต้าใดเนาะเจ้า เพราะเฮาบ่ได้เน้นหื้อมันมันเต้าใดเจ้า แก๋งโฮะก็เป๋นอาหารพื้นบ้านของคนภาคเหนือของเฮาเนาะเจ้า เสร็จแล้วเฮาก็ใส่หอม ใส่หน่อไม้ดองเจ้า หรือหน่อส้มของเฮาลงไปเลยเนาะเจ้า เฮาจะใส่บ่นักนะเจ้า ใส่ผ่อหื้อมันมีกลิ่นส้มๆ หั้นหน้อยเนาะเจ้า บ่ใส่ก็บ่ลำเนาะเจ้า แก๋งโฮะจะขาดบ่ได้เลยนะเจ้า คือหน่อส้มเนาะเจ้า จากนั้นก็คั่วหื้อหอมเจ้า ค่อยๆ คั่วไปเนาะเจ้า เสร็จแล้วก็ใส่ผักต่างๆ ของเฮาลงไปเจ้า ส่วนมากก็จะเป๋นใบกุศล บ่าถั่วเจ้า ถั่วฝักยาวเนาะเจ้า แล้วก็แขว้งเจ้า มะเขือพวงเนาะเจ้า เป๋นหลักๆ เนาะเจ้า จากนั้นก็คนหื้อเข้ากั๋นเจ้า ค่อยๆ คนไปเนาะเจ้า ห่อนึ่งก็เป๋นห่อนึ่งตี้เฮานึ่งแล้วเนาะเจ้า สำเร็จแล้วเนาะเจ้า พอดีว่าวันนั้นเฮานึ่งมาแล้ว ไว้แล้วเนาะเจ้า แล้วเฮาก็แบ่งมาเยียะเป๋นห่อ เป๋นห่อ เป๋นห่อ เป๋นห่อเนาะเจ้า แบ่งไว้กิ๋นแล้ว แล้วก็ต๋อนนี้ก็เอามาเยียะเป๋นแก๋งโฮะเนาะเจ้า หรือว่าใผจะเอาจิ๊นมาคั่วสดๆ เป๋นแก๋งโฮะก็ได้เนาะเจ้า เหมือนกั๋นเจ้า ผักเริ่มสุกเนาะเจ้า ก็ใส่จะไคร้ ปรุงรสด้วยชูรส รสดีเจ้า ซีอิ๊วขาวเนาะเจ้า ใจ๊ไฟอ่อนๆ เนาะเจ้า ช่วงนี้เนาะเจ้า แล้วก็หมั่นกวนตวยเนาะเจ้า ถ้าบ่หมั่นกวนเดี๋ยวมันจะไหม้หม้อเนาะเจ้า ค่อยๆ คนไปหื้อทุกอย่างมันสุกเนาะเจ้า เริ่มจะได้ตี้แล้วเจ้า เฮาก็ใส่ผงกะหรี่ลงไปเจ้า เพิ่มสีสันและความหอมของมันเนาะเจ้า ทำหื้อแก๋งของเฮานี่มีสีสันตี้งามขึ้นหน้อยเจ้า สีเหลืองๆ เนาะเจ้า ใส่บ่ต้องนักเนาะเจ้า จากนั้นก็ใส่งุ่นลงไปเจ้า อันสุดท้ายเลยเนาะเจ้า ใส่บ่ต้องนักเหมือนกั๋นนะเจ้า ใส่บ่ฮ้ายบ่ดีนะเจ้า ถ้านักล้ำก็จะบ่ลำเนาะเจ้า กวนหื้อเข้ากั๋นเลยเนาะเจ้า จากนั้นก็เตรียมรอหื้อมันสุกเลยเจ้า สุกแล้วเจ้า หน้าต๋าประมาณนี้เลยเจ้า แก๋งโฮะของเฮาเนาะเจ้า ฮ้อนๆ เลยเจ้า กิ๋นกับข้าวนึ่งเจ้า ลำขนาดเลยเจ้า เฮาเป๋นแก๋งโฮะไก่เนาะเจ้า ว่าเฮาเยียะเป๋นห่อนึ่งไก่เนาะเจ้า มาดูกั๋นเลยเจ้าว่าตังในเป๋นหน้าต๋าเป๋นประมาณใด ตักหื้อดูเลยเจ้า นี่เจ้า ประมาณนี้เลยเจ้า มีพริกแด่ป่นไปแหมหน้อยเจ้า เพิ่มความเผ็ดของมันเนาะเจ้า ใผมักพริกก็ใส่ไปนักแหมหน้อยก็ได้เนาะเจ้า มีหมากแข้งเลยเจ้า มีทุกอย่างเลยเจ้า หอมๆ เลยเจ้า มาเนาะเจ้า มากิ๋นข้าวตวยกั๋นเนาะเจ้า ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋ามคลิปของเฮา คลิปนี้และคลิปต่อๆ ไปตวยเนาะเจ้า ขอบคุณเจ้า